เยี่ยมมองกองถ่ายกับสรีมามะวันนี้ค่ะคุณผู้ชมค่ะสรีพาคุณผู้ชมมานี่ค่ะร้านชาติชายซาลอนค่ะไม่ได้มาทำผมหรือยังไงนะคะคุณผู้ชมค่ะเพราะวันนี้เนี่ยกองถ่ายละครเรื่องรู้จักพี่ยาใจไหมเขามาถ่ายทำกันที่นี่ค่ะเป็นซีนที่พี่โออนุชิตเนี่ยมีการตัดผมสระผมของเนสนิสาชนด้วยนะคะไม่รู้ว่าข้างในเนี่ยซีนแต่ละซีนจะสวีทขนาดไหนได้ข่าวว่ามีคนอกหักด้วยนะคะคุณผู้ชมค่ะเอาเป็นว่าตามสรีมาดีกว่าว่าข้างในเนี่ยฉากอะไรน่าสนใจบ้างค่ะ เห็นจากการวางมือนวดศีรษะในขณะสระผมดูมืออาชีพดูเป็นช่างทำผม หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ ไปเลยค่ะสำหรับโออนุชิตแถมคนที่โดนสระผมอยู่นั้นก็นักแสดงสาวเนสนิสาชนนี่แหละดูแฮปปี้สุดๆเพราะในละครเรื่องรู้จักพี่ยาใจไหมกว่าพี่โอจะเข้าฉากเป็นช่างทำผมนั้นก็ต้องไปเรียนไปเข้าเวิร์กช็อปกับช่างผมมืออาชีพก่อนทำให้การเข้าซีนในมาดช่างผมวันนี้ราบรื่นถ่ายทำแป๊บเดียวผ่านฉลุยค่ะ ตอนนี้อยู่กับช่างทำผมนะคะที่เรียกได้ว่ามืออาชีพมากๆพี่โอคะสำหรับเนสเนี่ยยากไหมคะในการทำผมอะค่ะ
คือเขามีหน้าที่ค่อนข้างเก๋
ค่ะ
นะครับกับผมที่เยอะ
อืม
ครับและเส้นผมเล็กๆอย่างเงี้ยคือเส้นผมที่เป็นแบบว่าถ้าไม่ทำเอ่อเล็มนิดๆหน่อยๆก็สวยแล้วฮะแล้วทำสีอะไรก็สวยครับเข้ากับใบหน้าค่อนข้างที่จะถือว่าเป็นหน้าสากล
อืม นี่ นี่
ครับ
ไปไหน
เป็นหน้าแนวแนวเยอรมัน
ดูแล้วช่างทำผมร้านนี้วางยาลูกค้าแรงอยู่นะคะแต่สระผมไดผมมือเบาไหมเนี่ยต้องไปถามลูกค้าอย่างสาวเนสค่ะพอโดนทั้งไดโดนทั้งนวดโดนทั้งหยุมเลยค่ะ ตอนนี้อยู่กับนางเอกสาวนะคะเนสนิสาชนที่เมื่อสักครู่นี้คุณผู้ชมค่ะโดนสระผมนะคะโดนคุณโออนุชิตหยุ่มหัวไปแล้วเป็นยังไงบ้างคะความรู้สึก
สบายค่ะรู้สึกว่าได้เอาผมเสียออกบ้าง
สบายเหรอ
ไปหลายกระจุก ไม่ใช่สิ
นี่ไงไหลกระตุกจริงนะแม่ดูดิ
ใช่ ไม่เมื่อกี้ก็แบบว่าเป็นซีนที่แบบว่ามุงมิงน่ารักด้วยความที่ว่าเขาเป็นเอ่อเจ้าของร้านทำผมใช่ไหมคะ
ค่ะ ค่ะ
เขาก็แบบอยากจะเสริมสวยให้กับยาใจอะไรอย่างงี้ ก็คือทำด้วยใจก็เลยเป็นแบบโมเมนต์หวานๆที่คุณได้เห็น
ไม่คิดตังค์ด้วย
เราอยากจะจ่ายตังค์นะ แต่ด้วยความสวยอะ
เนาะ
ความสวยเขาก็เลยว่าไม่คิด
ไม่คิดแต่ว่าให้จดไว้ก่อน
ใช่
เอาเป็นว่าลูกค้ารายนี้บอกว่าพี่โอเป็นช่างทำผมที่มืออาชีพมากๆสระผมให้แล้วสบายตัวสุดๆ การันตีแบบนี้ก็ต้องไปถามพี่โอแหละ ว่าเป็นนักแสดงอยู่ดีๆเนี่ยต้องมารับบทเป็นช่างทำผม มีความยากตรงไหนบ้างคะ
กับการเป็นช่างผมเนี่ยช่างทำผมครั้งแรก มันยากไหมคะพี่โอ มือไม้เนี่ยมันต้องแบบ มันต้องอ่อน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 ขนาดไหน
ค่อนข้างยากฮะ โอว่านะ ง่ายๆก็คือเหมือนเราถือช้อนส้อมกินข้าว แต่เปลี่ยนเป็นไดร์กับหวี ก็คือต้องทำให้คุ้นเคยเหมือนกับช้อนส้อมเลย ซึ่งจริงๆมันก็ต้องใช้เวลาพอสมควร แต่สำหรับโอก็คือเนื่องจากอันนี้นะครับเป็นทักษะที่ใช้ในการแสดงเท่านั้นนะครับ ก็จะมีมุมกล้องมุมอะไรช่วยเหลือ จนทำให้ดูเหมือน อย่าทำตามที่บ้านห้ามเลียนแบบ
ตอบได้ดีมืออาชีพสุดๆเลยค่ะพี่โอ แต่ความลับหนึ่งของอาชีพช่างผมเนี่ยพี่โอบอกว่าต้องทำหน้าที่เป็นที่ระบายความทุกข์ของลูกค้าด้วย อย่างลูกค้าบางคนเนี่ยนะคะ มาทำผมก็นานมาก อยู่บนเก้าอี้ตัวเดิมเป็นชั่วโมงชั่วโมง ก็มักจะมีเรื่องที่ต้องปรึกษาค่ะ
เป็นช่างตัดผมก็เปรียบเสมือนเป็นคนเป็นที่ปรึกษาเหมือนที่พี่โอบอก
อืม
เออ แล้วเนี่ยตอนที่ทำผมเนสเนี่ยเขามีปรึกษามีอะไรแบบคุยกับเราไหม
มีครับ แต่ว่าเป็นเรื่องส่วนตัวโอไม่สามารถพูดออกอากาศได้
เป็นการรักษาความลับของลูกค้านั่นเองนะคะคุณผู้ชมค่ะยังไงก็อ่ะเราจะไม่รบกวนแล้วให้ช่างทำผมเขาทำผมต่อไป
ใช่ใช่ ตายตัวเนี้ยเล่าได้ละนะ
ได้ยังไง
เขาเขาเขาไม่เห็นเขาแล้วใช่ป่ะ
ไม่เห็นละ
อ่ะเล่าได้แล้วเมื่อกี้เขาปรึกษาเรื่องนู้นเรื่องนี้ เอ๊ะเอ๊ะ
ดิฉันมาทำอะไรอยู่ที่นี่คะเนี่ย ลืมไปเลยว่าซีนทำผมเนี่ยก็คือซีนสวีทของพี่ชาติชายกับยาใจเขา เอาแล้วเอาแล้ว แบบนี้เนี่ยจะต้องมีหนึ่งคนที่อกหักหรอกคะ ใครกันล่ะเนี่ย ใช่นักแสดงหนุ่มคิมมอนวโรดมหรือเปล่า เพราะในเรื่องนี้เห็นว่าตามจีบยาใจเขาเหมือนกัน
ไม่ไม่ไม่รู้ว่าอกหักหรือเปล่าไม่รอดู เพราะว่าอย่างที่บอกไปว่าผู้ชายทุกคนในรอบตัวคุณยายใจเขาก็จะชอบเขาหมด ชอบในความเพี้ยนของเขาเพราะฉะนั้นใครจะอกหักไม่อกหักต้องรอดูแหละ พี่จะไปรู้ได้ไง
พี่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 มียานยานทิพย์ใช่ป๊อปบอกมา
ป๊อปไหนป๊อปใครใครคือป๊อปผมคือป๊อปนี่ผมไปบอกตอนไหน
ป๊อปในเรื่องก็หนุ่มคิมมอนนั่นแหละค่ะ เอาเป็นว่าไปรอลุ้นในละครกันดีกว่าว่าใครจะอกหักกันบ้าง เพราะพี่โอเนี่ยก็มาในมาดช่างทำผมมืออาชีพ หนุ่มวินมอไซค์คนนี้จะเอาชนะใจยาใจได้หรือเปล่า แต่ว่าคิมมอนขาไม่ได้มีคู่แข่งเพียงคนเดียวนะเซ เพราะยังมีคุณเกรียงไกรที่รับบทโดยพี่ลิฟสุพจน์ แต่คนนี้เนี่ยเขาก็มีจุดอ่อนของเขานะคะ จะเป็นจุดอ่อนแบบไหนนั่นหรอคะ รอติดตามได้เลยในเยี่ยมมองกองถ่ายกับสรีมามะ สัปดาห์หน้าจ้ะ อาซือรีมามะ ThaiPBS รายงาน